เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
พี่เมย์เจอคอลเลคชันชุดโอ๊ตแน่ตอนแรกจะใส่ไปงาน สรุปไม่ได้ใส่ไปใส่
นี้ก่อน
เฮ้ยไลฟ์ก่อน
สวัสดีครับทุกคน ห้าเหมือนกันไหม
สวัสดีครับ
ห้าเหมือนกันไหม วันนี้กินเยอะมาก ทุกคนวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เมื่อกี้บอสกินช็อกโกแลตไปครับ
กินช็อกโกแลตไปชิ้นครึ่งครับช็อกโกแลตดูไบ เพิ่งเคยกินครั้งที่สอง ครั้งแรกไม่ค่อยได้แบบกินแล้วแบบตั้งใจกินนะครั้งที่สองคือตั้งใจกินแล้วกินเยอะมากเพราะว่าก้อนใหญ่มาก แล้วพรุ่งนี้เรามีออกกองกันอีกถ้าหน้าบวม
ใช่แล้วครับ ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ครับผม
ต้องเรื่องก่อนหน้าบวมก็คือหน้าบวม อยากจะบอกว่า
อยากจะบอกว่า
วันนี้เรามาซ้อมเต้นกันครับสำหรับงาน
ใช่
Name My House in Tokyo
Moonlight House in Tokyo ใช่ครับ บอกเลยว่าทั้งเต้นทั้งร้องเนี่ยเราเตรียมโชว์สุดพิเศษไว้สำหรับทุกๆคนนะครับผมที่จะมาดูด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยว โอ้ ก็ยัง มีความ เหนื่อยๆนิดนึงนะครับจากการออกกองเมื่อ3 วันที่แล้ว
ใช่ครับคุณรู้ไหมว่า
แล้ว ว้า
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันลอยกระทง
วันนี้วันศุกร์
มันไม่ใช่วันลอยกระทงหรอ
ก็ใช่ วันลอยกระทง
แล้ว
แล้ว topic ของเราในวันนี้ก็คือ
คือ
ถ้า
เรา
ไม่
ลอย
กระ
ทง
เรา
จะ
ทำ
อะ
ไร
ดี
นะ
เนี่ย
เกลียดอะ
เรา
เรา
จะไปไหนกันดีถ้าเราไม่ได้ลอยกระทงเราจะทำอะไรกันดีถ้าเราไม่ได้ไปลอยกระทง
ก็ไปลอยกับเธอไง เฉียว
เสียงอะไร กามันบินไปไหน
เสียงฉัน
อ๋อ
ฉันค่ะ
ถ้าเราไม่ลอยไปลอยถ้าเราไม่ได้ไปลอยกระทงแล้วก็ไม่ได้ไปลอยกระเทย เราจะไปไหน
ลอย กระท้อน
ไม่ผมว่า ถ้าไม่ได้ทำอย่างเงี้ยอยู่บ้านนะ ถ้าไม่ได้ไปไหนอะทำอะไรทำกับข้าวกิน
ไม่ ถ้าไม่ได้ลอยกระทงใช่ไหม
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่า วันลอยกระทงมันก็เป็นวันสำหรับครอบครัวเหมือน
ใช่
กันนะคนก็ควรจะแบบอยู่กับ
ผมคิดว่าถ้าไม่ลอยกระทงเนี่ยผมคงจะ
ครอบครัว ท่องบทอ่ะพรุ่งนี้เรามีออกกองกันนะใช่ท่องบท
อืม ใช่เราท่องบทแบบว่าวันนี้เรามีออกกอง
นี่ฮะเอาคนวันนี้คนท่องบทใช่ไหม
ดูท่องบท
นี่วันนี้โนอึลจะท่องบท
ใช่ครับ
และน้องบอสจะ กินเยอะๆครับ
แปลก
เพราะว่า น้องบอส
ๆน้องบอส
ถ่ายซีน NC แล้วมาใช้หุ่นไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ใช่เราไม่จำเป็นจะต้อง อดอะไรกันอีกแล้ว
อดก็ดีหมายถึงว่ากว่า จะได้มาก็ต้องเมนเทนต่อ
ใช่เป็นเทรนต่อนะครับผม
ใช่ฮะ
พี่เขาเป็นแฟนกันเหรอครับพอดีเพิ่งเข้าด้อมไม่ได้เป็นแฟนครับเป็นเพื่อนกันครับผม
ไม่เป็นแฟนครับ แต่ว่าเซอร์รัสกับผู้การเป็นแฟนกันนะ
ใช่
เฮ้ย ผม spoil อีกแล้วเนี่ยโอ้โหคุณเบรกหน่อยนี่
ทำไมคุณชอบหลุด spoil อ่ะ
วันกินข้าวกองอร่อยมาก ทุกคน เรามาพูดถึงเรื่องของบรรยากาศการออกกอง3วันที่ผ่านมากันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ดีไหม
ดีมันสนุกผมรู้สึกบทมันท้าทายดีมันมีหลายๆซีนที่แบบว่าเป็นซีนอารมณ์แล้วเรารู้สึกว่า
อ๋อเมื่อวานเราเพิ่งถ่ายซีนอารมณ์กันไปแล้วอารมณ์ก็คือ
ใช่ ซีนอารมณ์ของเธอเมื่อวานของฉันมัน2
ต่อเนื่อง
วันที่แล้วค่ะ
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ถ่ายอ๋อไม่ได้ถ่ายก็มีนี่มีนิดหน่อย
ใช่
ผมถ่ายใช่เมื่อวานถ่ายซีนอารมณ์ถ่าย ซีนยาว ยาว ยาวเหมือนความรักของเราเลย แย่ละ
แย่ละ
มีความรักอะไรกันฉันไม่มีหรอก มีคนบอกว่าโทรศัพท์แก้วดีมากเลยจริงๆบอกว่ามันได้ยินจริงนะทุกคนเมื่อวานถ่ายซีน
ใช่เมื่อวานถ่ายซีน
โทรศัพท์แก้วกันด้วย
เออแก้ว
แล้วคือมันได้ยินจริงคือเราอยู่กันคนละชั้น แล้วเราก็พูดใส่แก้วแต่เราได้ยินเสียงกันจริงๆใช่
แต่เราได้ยินเสียง ใช่ครับ
มันเรียวมากทุกคน
ใช่เฮ้ยฟอนต์ spoil อีกแล้วไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีหรอก็ถ่ายซีนอะไรไปบ้างไง ถ่ายว่าถ่ายซีนแก้วกระดาษแล้วอยู่กันคนละชั้นแล้วมันก็ คิดว่าตอนแรกในทางการแสดง ใน
ถ้าคนอยากรู้ไปซื้อนิยายอ่านได้นะครับผม
มันอยู่ในนิยาย ทุกคน The Boy Next Door นะครับจะ on air แล้วภายในประมาณปีหน้านี่แหละแต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องก่อนนะครับ นิยายของพี่เมย์ นะครับผมเมเม่ซัง นะครับสามารถไปกดได้ไปตามได้เลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ มีขายไหมเพราะ ว่าล่าสุดโซเอาไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้เติมเรียบร้อยใช่ไหมครับเติมของที่ไหนนะ อีบุ๊ก ซื้ออีบุ๊กได้นะอีบุ๊กมันคือในออนไลน์ อ๋อกับอมรินทร์ นายขอภาษาอังกฤษหน่อยคือตอนนี้เราถ่ายเรื่อง The Boy Next Door กันแล้วเนี่ยคือเรื่องราวอ่ะการ ถ่ายขนาดนักแสดงเรายังตื่นเต้นเลย
Right now we
ขนาด เรายังตื่นเต้นเลย
are มึงให้กูพูดก่อนนะ
เฮ้ยมึงเหรอใคร
มึงกับเธอให้ฉันพูดก่อนส
เอิ อ นี่ไง พอได้พอดรักกันไม่ใช่ พอได้ คืออยู่ด้วยกันก็ อ่ะไปยังไง
Okay, so right now we're filming The Boy Next World,
อือฮึ
and we very exciting for the role we have.
อืม
Also, the novel right now is sold out, but oh, ซื้อได้ใน ebook ปะ
อีบุ๊ก
Oh, sorry, you guys can buy the Boy Next World novel in ebook
ใช่
store.
ใช่ครับผมนี่จริงๆแต่ผมอยากจะบอกนะว่าในซีรีส์อ่ะ มันเข้มข้นกว่า เยอะมากแล้วในทางภาพผมบอกเลยว่า คือในทางภาพอ่ะในทางที่มันมาทำเป็นทีวีซีรีส์อ่ะ
ใช่
ผมว่าเรื่องเนี้ยมันดูแบบ แตกต่างออกไป จากความแบบ
มันเข้มข้นเพราะว่ามันไม่ใช่การอ่านแล้วตอนนี้มันออกมาเป็นตัวละครจริงๆแล้วนะครับผม
ใช่ แล้วพวกฉากต่างๆซีนต่างๆเอ้ย ทำอะไร
ผมเปล่า
ฮะ อ่ะ นะมากลับมาละไม่มีเพชรละ อยากดูแล้วทำ giveaway รอ รอเลยครับผมจริงๆผมรู้สึกว่า น่าดูนะแล้วเราถ่ายกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องน่าดู
ผม เล่นเองยังรู้สึกสนุกเลยครับผม
จริงคือเล่นเองรู้สึกสนุกคือครั้งเนี้ยคือการที่ไปออกกองรอบเนี้ยประมาณ20 22 23คิว
ใช่ครับ
23คิวอะผมรู้สึกว่าทุกวันที่มาออกกองมันได้เจออะไรใหม่ๆแล้วคือประสบการณ์ทั้งการทำงานแล้วเราสนุกทุกวันเนาะเจอพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ครับ
เหมือน feel แบบคือถ้าเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราอินไปกับมันเราสนุกไปกับมันผมเชื่อว่ายังไง มันจะต้องออกมาแบบ
ดีแน่นอน
ดีแน่ๆถ้าสำหรับเรารู้สึกว่ามันดีแล้วยังไงมันก็ต้องออกมาแบบ
ใช่ครับ
ได้มากกว่าที่เราแบบตั้งใจไว้อีกอะไรเงี้ย
จริงครับ
เมื่อวานมอนิเตอร์ร้องไห้เป็นหมาเลยค่ะ
อุ้ย
เอ้ยอย่าเปิดกลับกล้อง
พี่เมย์อย่า spoil อย่า spoil
อะไรเนี่ย
เออเมื่อวานมอนิเตอร์ร้องไห้เป็นหมาเลยนะดูมอนิเตอร์อ่ะ
เอ้ ย
เพราะไฟดับ
โอ้โหย
ใช่
อ่ะ อ๋อ โอ้ย
เขาบอกว่า อยากรู้กำหนดการขายบัตรแล้ว
อากำหนดการขายบัตรแล้ว ขายบัตร EP 1ใช่ไหม
เดือนหน้าครับเดือนหน้าขายบัตร
เดือนหน้าเดี๋ยวก็จะประกาศ
EP 1 เดือนหน้าครับ
ใช่
แล้วงานบอสล่ะงานบอสล่ะ
งานบอสก็เดือนนี้แหละครับผมใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับผม ใช่
บอลเลือกทุกอย่างเองเลยนะคะบอสตั้งใจมากเลยนะ
ฝากไปให้กับ ใช่บอสตั้งใจมากฝากไปให้กำลังใจบอสด้วยนะค่รับเพราะว่าผมไปดาวนาเมกครับไปตามหาดราก้อนบอล
ใช ตั้งใจครับ เฮ้ย แต่ยังไงเราก็ต้อง ใช่ มา EP 1ทุกคนต้องมา EP 1ทุกคนต้องมานะครับ เดี๋ยวต้องกลับไป หลับตาตื่น
เราต้องกลับไปท่องบทและนอนอย่างเต็มอิ่มเพราะพรุ่งนี้เราจะยิงยาวบอสอื่นบอสอื่นบอสอื่นตั้งแต่ซีนหนึ่งจนซีนสุดท้ายนะครับผม
แล้วก็
บอกเลยว่า ต้องสู้ๆนะ
พรุ่งนี้ไปถ่ายที่หนึ่ง
ใช่
อีกวันหนึ่งก็ไปถ่ายโยชน์หนึ่ง
ใช่คนละฟากฝั่งของ
นั้นเราอาจจะต้อง ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราถ่าย2วันเสร็จปุ๊บอีกวันเรามาซ้อมใหญ่ ซ้อมยึดบท
ใช่ครับ เรียกได้ว่า run through
อีก เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็คือทุ่มเทครับ แต่เธอทุ่มทิ้ง
Will you come to Italy?
อืม
เจ้านายเจ้าชู้กับฉันได้ไหมไปไอ้เจ้านายเจ้าชู้สิ
ขอทราบหน่อยตุ้ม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 
ตึง
ตุ้ม เธอจะให้เจ้าชู้เธอจะให้เราเจ้าชู้ได้ไง
ในเมื่อ คิดไม่ทัน
ในเมื่อมองใครยังทำไม่เป็นเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เธอจะให้เราเจ้าชู้ได้ไง ในเมื่อ
ในเมื่ อเราคิดไม่ทันอ่ะ
จะดูเนี่ยสวัสดีครับ ชมเชิญเอ้ยไม่ น้องถังถังเลยเด้อ
นี่ครับเสื้อ Sunset
Sunset
Sun shows up นี่
Sunset
พระอาทิตย์ตก
Sunset ยังมีสุข แล้วถ้า ไม่เป็นไรครับพวกเราน่าจะ ช่วงนี้
น่าจะนอนน้อยไปนิดนึงครับ
น่าจะพักผ่อนกันน้อยไปนิดนึง พรุ่งนี้ สู้ๆครับ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วจริงๆสำหรับผมก็รู้สึกใจจะหายเหมือนกันนะ
ใกล้ปิดกล้องแล้วทุกคน ใช่
คือแบบไวมากคือมันก็ไม่ได้ไวหรอก ใจหายมันก็ไม่ได้ไวนะแต่ว่าแค่รู้สึก
5 เดือนอ่ะ
เรื่องนี้ถ่ายมา5 เดือน
5เดือนแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าเราจะจบเดือนธันวาเราจะจบกันที่5 เดือนเรื่องเนี้ย เพราะว่า
จริงเหรอ
เราเจอ
สิงหา
ด้วยเจออะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วก็มีชู้ด้วย
สิงหากันยา
ตุลาพฤศจิ
แล้วก็เรื่องหลายอย่างด้วย
วิเราเปิดกล้องสิงหาเหรอ
yes
โอ้
หากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วเราจบที่ธันวา ต้นธันวา
ยาวอยู่นะ
หรือว่าเดินทางกันมานานมาก
ใช่ถ่ายกันเกือบครึ่งปีอะทุกคน
ว้าว ก็จะปิดกล้อง แล้วใกล้แล้วครับทุกคน
นอนแล้ว What
ใจหายสงสัยอยู่ที่เธอ
เอา
วันนี้ไปลอยกระทงไหนกันบ้างครับ
อ่างน้ำที่บ้านครับ
ผมกินเยอะมากเลยอ่ะ2
โอ้ย
วันวันนี้
จริง ผมรู้สึกว่าตัวเอง มีพุงแล้ว
เสียดายไม่ได้ถ่ายเลยนะตอนที่มันกล้ามใหญ่ๆมียุบแล้วครับ ต้องถ่ายคอนเทนต์ ไปไหนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยหน้าเท่าแขนเลย โอเคครับทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะ
หัวเท่าแขนบอก
รอดูในซีรีส์นะครับหัวเท่าแขนจริงไหม
เฮ้ย <laughs> เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แน่นอนเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้พวกเราก็โตกันขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของ แต่ก็สุกสุกซิกหรือ สุกซิกเนี่ย สุกซิกเนี่ยดู สุกซิกกับสุกซิก เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราโตกันขึ้นเยอะเลย ในการทำงาน
จริงครับ
เนาะในเรื่องของ character ด้วยแหละ แต่ก็ในเรื่องของการแสดง ทุกอย่างเลยทุกคน ผมว่า
แล้วก็
ได้ดูเลยเนี่ย
กล้ามเราก็โตขึ้น
ใช่กล้ามเราก็โตขึ้น
อย่างอื่นเราก็โตขึ้น
เช่น
ตา การแสดง มีอะไรอีกอะ
เฮ้ยเรื่องนี้ผมว่าหลายๆองค์ประกอบมันดี แน่นอนครับนี่ เราต้องขายนะ ให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
อะไรวะ No, please speak English for international fans. Hello, international fans.
Hello International Fan 你好 เกิดเห็นจะรู้ซิกแพคน้องคู่อุ้ยชัดมาก
เฮ้ยผมก็มีนะเฮ้ย
เนี่ยจะ spoil ไม่ได้
spoil ทำไมไม่ได้
พวกผมไม่มีซิกแพคพวกผมมีแค่ one pack
ใช่
ถ้าใครอยากไปดูพุงหมาน้อยของพวกผมไปดูได้
ก็ไปดูได้ครับมีพุงหมาน้อยหนึ่งพุงหมาน้อยสอง
จริง มีพุงหมาน้อยหนึ่งพุงหมาน้อยหน่อย จริงพุงหมาน้อยนี่ไงพุงหมาน้อย ใช่ไหม ใช่ เล่นแล้ว โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะ แยกไลฟ์แต่จริงๆเอ้ยยังไม่ถึงนี่เลยเราเพิ่งมาตอน15นี่น่ะ สักอีก15นาทีแล้วกันนั่งคุยกันก่อน เนาะ มองอะไร เดี๋ยวมองใหม่มองใหม่ เราเล่นเกมหลบกล้องกันดีกว่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กี่โมง หลบกี่โมงนะ
เราสามารถนอนไลฟ์ได้ไหม
เราจะขี้เกียจเกินไป ไปไหน
บ๊ายบายครับ ใช่ โอ้อุ้ย นี่อยู่ในห้องซ้อมครับทุกคน ชิลมาก ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
ใช่ไหมจ๊ะน้องผู้
ใช่จ้ะ
เรา sample ไหม
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย
ไลฟ์ดีกว่า อาบะอาบะว้าวเดี๋ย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 ว เดี๋ยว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  แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ วันที่ผมตอนนี้
ผมก็ชอบ เพราะว่ามันมีพุงหมาน้อยมันน่ารักดี หมายถึงพุงผมอะ หวานกันจังเลยนะ
ไม่หวานครับพี่ จะหวานได้ยังไงเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เฮ้ย แต่เราทำไมนะฮะ When will your new movie release? เขาถามว่า เรื่องซีรีส์เราจะออนเมื่อไหร่ Soon.
Spoil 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 เลย จุ้ง จุ้ง มันจะ นี่มีเกมนี้เคยไปเห็นเขาเล่นกัน
อะไรอะ
ให้พูดซ้ำ
พูดซ้
ฮ่าฮ่า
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 ฮ่า
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่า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 ฮ่า ไม่รอฉันพูดเสร็จเลย
ไม่ต่อหรอ
พอเลิกไม่เล่นแล้ว ซีรีส์ on พรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้ครับตัดต่อไม่ทัน
ได้ บรรยากาศรักไหมครับทุกคน
บรรยากาศรักกลับไปดูกันได้นะครับผมสำหรับบรรยากาศรัก
ใช่ไหม ไปดูก่อน
The Series นะครับผม
ใช่ใครคิดถึง
Love in the Air The Series นะครับ
ใช่ อยากออนแล้วเหมือนกันอยากให้ทุกคนได้เห็น something อะไรบางอย่าง teaser อะไรเงี้ยใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละ
ใกล้ละ
ครับ
ตลกได้ด้วยผมไม่ได้เป็นคนตลกนะครับ คนที่หล่อขนาดนี้เนี่ย
เป็นของคุณนะ
<laughs> เขาบอกว่า no in boss
ได้เลย
ได้เลย
เดี๋ยวผมรู้สึกผมใช้พลังงานกับการ จริงๆนะเนาะผมใช้พลังงานกับการแบบออกกองเยอะมากอะ ไม่พักผ่อนก็คือแบบ แน่นอนว่าพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันอีกครับ
ใช่ครับ
ขอจูบบินหน่อยจูบบินเป็นยังไง จูบเป็นยังไงนะ
โอเค เรามาสามโพสกันดีไหม
มา หนึ่งสองสาม
อันนี้โพสอะไร
โพสหน้าหมา นี่ไง มึงไม่มีหมากูมีแต่เนี่ย
กูมี
นี่ดูก็รู้ว่าเป็นคนรักครอบครัวทำไม ดูรูปลูกอยู่กลางอกอย่างนี้อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวถ่ายมาถ่ายดิมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม
<laughs>
เอ้ย อี ทุกคนอี อี อี น้ำลาย อี อี น้ำลาย ไปอะไปดีกว่า
ไปแล้ว
ไปดีกว่า อะไรครับเดี๋ยวพวกเราต้องไปทำอะไรต่อมีอะไรทำอะไรต่อไหม ยูไปทำอะไรต่อ
ไปท่องบทครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่สิจะบ้าเหรอฉันก็ต้องท่องบทมาพรุ่งนี้บทฉันเยอะนะเธอไม่เห็นบทฉันเหรอ
ใช่ ช่วงนี้เรา work hard มาก นะฮะ ตั้งใจกันมากจริงรวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนด้วย ครับฝากด้วยนะครับ บอสหอมอื่นโอน500เพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งได้เปล่า เพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยว
ไม่สวยเลยทำเลยเหรอ่ะ
บัญชีส่วนตัวเลย เนี่ยคิด
อย่าอ้าย
ยังไม่โดนเลย
ไปแล้วครับมาไปละเจอกันครับ
ทุกคน บ๊ายบายเจอกันนะครับ see you next time นะบ๊ายบาย